ชีวิตคริสเตียนที่ปกติบทที่ 9 พระคริสต์ทรงเป็นการสิ้นสุดของกฎบัญญัติ เราได้มองเห็นในหนังสือโรมบทที่ 6 แล้วว่า พระเจ้าทรงช่วยเราให้พ้นจากความบาปได้อย่างไร และในบทที่ 7 เราก็มองเห็นแล้วว่า พระเจ้าทรงช่วยเราให้พ้นจากกฎบัญญัติได้อย่างไร ในบทที่ 6 ได้ใช้รูปภาพระหว่างนายกับทาสชี้ให้เราเห็นถึงวิธีของการหลุดพ้นจากความบาป ส่วนในบทที่ 7 ได้ใช้รูปภาพของหญิงคนหนึ่งกับสามีสองคน ชี้ให้เราเห็นถึงวิธีของการหลุดพ้นจากกฎบัญญัติ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างความบาปกับคนบาป ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างนายกับทาส ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างกฎบัญญัติกับความบาป ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างสามีกับภรรยา ให้เราสังเกตว่าในหนังสือโรมบทที่ 7 ข้อ 1 ถึง 4 ซึ่งเป็นภาพที่เปาโลได้ใช้ในการบรรยายว่า เราจะหลุดพ้นจากกฎบัญญัติได้อย่างไรนั้น มีหญิงเพียงคนเดียว แต่มีสามีสองคน หญิงคนเดียวนั้นตกอยู่ในสภาพการที่ยากลำบากมาก เพราะว่าเธอจะต้องเป็นภรรยาของชายคนเดียวเท่านั้น แต่ว่าน่าเศร้าใจอย่างยิ่งที่เธอได้แต่งงานกับผู้ชายที่เธอไม่ถูกใจ แต่เราอย่าได้เข้าใจผิด เพราะผู้ชายที่เธอได้แต่งงานนั้นก็เป็นคนดีคนหนึ่ง แต่ปัญหามีอยู่ว่าสามีกับภรรยานั้นเข้ากันไม่ได้เลย เพราะสามีเป็นคนที่เข้มงวดจนเกินเลยไป และเอาจริงเอาจัง โดยไม่ยอมให้มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย ส่วนผู้เป็นภรรยากลับตรงกันข้ามกับสามี เธอเป็นคนที่มักง่ายและทำตามอำเภอใจทุกอย่าง สามีต้องการให้ทุกอย่างมีความแน่นอนและจริงจัง แต่ภรรยากลับเป็นคนที่เหลวไหลและทำอะไรไม่จริงจัง สามีต้องการให้ทุกอย่างมีความพอเหมาะ แต่ภรรยากลับเป็นคนที่ทำตามอำเภอใจ และครอบครัวเช่นนี้จะมีความสุขได้อย่างไร ผู้เป็นสามีนั้นเคร่งเครียดและเอาจริงเอาจัง ยิ่งกว่านั้นยังมีข้อเรียกร้องต่อภรรยา แต่ไม่มีผู้ใดอาจติเตียนเขาได้ เพราะเขาเป็นสามีของเธอ แน่นอนว่าเขามีสิทธิ์ขอให้เธอทำสิ่งต่างๆ ยิ่งกว่านั้นข้อเรียกร้องทุกอย่างของเขาก็ล้วนถูกต้องตามกฎหมายทั้งสิ้น ดังนั้นสามีคนนั้นจึงไม่มีความผิด และข้อเรียกร้องของเขาก็ไม่ผิดด้วยเช่นกัน แต่ปัญหาก็อยู่ที่ว่าภรรยาของเขาไม่สามารถทำตามข้อเรียกร้องของเขา เขาทั้งสองจึงเข้ากันไม่ได้เลย เพราะว่านิสัยของพวกเขาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ด้วยเหตุนี้ผู้หญิงคนนั้นจึงเป็นทุกข์ยิ่งนัก เธอรู้ดีว่าเธอทำผิดอยู่เสมอ แต่การที่เธออยู่ร่วมกับสามีเช่นนี้ ก็ดูเหมือนว่าคำพูดทุกถ้อยคำ และการกระทำทุกอย่างของเธอล้วนผิดทั้งสิ้น แล้วเธอยังมีความหวังอะไรอีกเล่า หากเธอแต่งงานกับชายอื่นทุกอย่างก็คงจะราบรื่น เพราะว่าชายคนนั้นไม่ได้เอาจริงเอาจังเหมือนกับสามีของเธอ ยิ่งกว่านั้นชายคนนั้นยังได้ช่วยเธอในหลายสิ่งหลายอย่าง เธอยินดีแต่งงานกับเขา แต่เธอจะทำอย่างไรในเมื่อสามีของเธอยังมีชีวิตอยู่ เมื่อสามีของเธอยังมีชีวิตอยู่ เธอจึงถูกจำกัดจากกฎบัญญัติ นอกเสียจากสามีของเธอตาย ถ้าไม่เช่นนั้น เธอก็ไม่สามารถแต่งงานกับชายอื่นอย่างถูกต้องตามกฎหมาย รูปภาพนี้ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นผู้วาด แต่เปาโลต่างหากที่เป็นผู้วาดขึ้น สามีคนแรกก็คือกฎบัญญัติ สามีคนที่สองก็คือพระคริสต์ ส่วนท่านก็คือผู้หญิงคนนั้น กฎบัญญัติได้เรียกร้องให้ท่านทำสิ่งต่างๆมากมาย แต่กฎบัญญัติก็ไม่ได้ช่วยเหลือท่านเพื่อให้ข้อเรียกร้องนั้นสำเร็จเป็นจริง ข้อเรียกร้องต่างๆขององค์พระเยซูเจ้าก็มากมายเช่นกัน และอาจจะมากกว่า ข้อเรียกร้องของกฎบัญญัติเสียด้วยซ้ำ
มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 21 ถึง 48
แต่ว่าทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกร้องต่อเรานั้น พระองค์ทรงกระทำสำเร็จแล้วในตัวเรา กฎบัญญัติมีข้อเรียกร้องต่อเราต่างๆนานา ทำให้เราไม่มีทางที่จะปฏิบัติตามได้เลย พระคริสต์ก็ทรงมีข้อเรียกร้องต่างๆนานาต่อเราเช่นกัน แต่ตัวของพระองค์เองทรงกระทำสำเร็จอยู่ภายในเรา ด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกเลย ที่ผู้หญิงคนนั้นคิดจะหลุดพ้นจากสามีคนแรก แล้วแต่งงานกับอีกคนหนึ่ง ความหวังหนึ่งเดียวที่เธอจะได้รับการปลดปล่อย นั่นก็คือต้องให้สามีคนแรกของเธอตายเสียก่อน แต่ว่าสามีของเธอกลับได้ยึดชีวิตไว้อย่างมั่นคง โดยไม่ยอมปล่อยมือเลย ด้วยเหตุนี้เธอจึงสิ้นหวังในการรอคอยให้สามีของเธอตายจากไป ถึงฟ้าและดินจะล่วงไป กฎบัญญัติสักจุดหนึ่งหรือขีดหนึ่ง จะไม่ขาดหายไปเลย จนกว่าจะสำเร็จทั้งสิ้น มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 18 กฎบัญญัตินั้นจะดำเนินต่อไปจนถึงนิรันดร์ ถ้าหากกฎบัญญัติไม่ขาดหายไปเลยเป็นนิจ ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าจะเข้าสนิทกับพระคริสต์ได้อย่างไรเล่า ในเมื่อสามีคนแรกของข้าพเจ้าไม่ยอมตายจากไป ข้าพเจ้าจะแต่งงานกับชายคนที่สองได้อย่างไรเล่า มีวิธีเดียวเท่านั้น ถ้าหากเขาไม่ยอมตาย ข้าพเจ้าก็ยอมตายเสียเอง หากข้าพเจ้าตายเสีย ความสัมพันธ์ของสามีภรรยาก็จะสิ้นสุดลงทันที นี่ก็คือวิธีที่พระเจ้าทรงช่วยเราให้หลุดพ้นจากกฎบัญญัติ ในช่วงแรกของหนังสือโรมบทที่ 7 ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือการหันจากข้อ 3 เข้าสู่ข้อ 4 ข้อ 1 ถึง 3 บอกกับเราว่าสามีนั้นสมควรตายเสีย แต่ในความเป็นจริงนั้นในข้อ 4 ให้เรามองเห็นว่า ผู้ที่ตายก็คือผู้หญิงนั้น กฎบัญญัติไม่ได้ตาย แต่ข้าพเจ้าต่างหากที่ได้ตาย และโดยการตายนี้ข้าพเจ้าก็ได้หลุดพ้นจากกฎบัญญัตินี้แล้ว ขอให้เราจดจำไว้ว่ากฎบัญญัติจะไม่มีวันล่วงไปเลย ข้อเรียกร้องแห่งความชอบธรรมของพระเจ้าจะดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ หากข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าก็ต้องตอบสนองต่อข้อเรียกร้องเหล่านี้ แต่ถ้าหากข้าพเจ้าได้ตายเสีย กฎบัญญัติก็ไม่สามารถเรียกร้องอะไรจากข้าพเจ้าอีก กฎบัญญัติไม่สามารถข้ามอุโมงค์ฝังศพมาติดตามข้าพเจ้าอีก เราหลุดพ้นจากความบาปและหลุดพ้นจากกฎบัญญัติก็โดยหลักการเช่นนี้เหมือนกัน ข้าพเจ้าตายแล้ว ส่วนเจ้านายเก่าหรือความบาปของข้าพเจ้านั้นยังคงมีชีวิตอยู่ แต่ว่ามันมีอำนาจในการกดขี่ข้าพเจ้าจนถึงหลุมฝังศพเท่านั้น มันไม่สามารถล่วงล้ำไปมากกว่านี้อีกแล้ว ขณะที่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่นั้น มันสามารถเรียกร้องข้าพเจ้าให้ทำการงาน108ประการ แต่ทันทีที่ข้าพเจ้าได้ตายเสีย มันก็ไม่สามารถมาหาข้าพเจ้าอีกแล้ว และตั้งแต่นั้นมาข้าพเจ้าก็จะหลุดพ้นจากความโหดร้ายของมันเป็นนิจ เหตุการณ์ระหว่างเรากับกฎบัญญัติก็เป็นเช่นนี้เหมือนกัน ขณะที่หญิงคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ เธอถูกจำกัดจากสามีของเธอ แต่ทันทีที่เธอตายไป ข้อจำกัดของสามีภรรยาก็สิ้นสุดลง เธอก็ได้หลุดพ้นจากกฎบัญญัติของสามี แม้ว่ากฎบัญญัติยังมีข้อเรียกร้อง แต่ว่ากฎบัญญัติก็ไม่มีอำนาจเหนือตัวข้าพเจ้าอีกแล้ว ถ้าเช่นนั้น บัดนี้เรามีปัญหาที่สำคัญประการหนึ่ง ข้าพเจ้าจะตายได้อย่างไร พระราชกิจอันล้ำค่าขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็อยู่ตรงนี้ นั่นก็คือ ท่านก็ได้ตายต่อกฎบัญญัติแล้วโดยพระกายของพระคริสต์ โรมบทที่ 7 ข้อ 4 ในขณะที่พระคริสต์ตายนั้น พระกายของพระองค์ถูกแยกออก เพราะพระเจ้าได้ทรงวางข้าพเจ้าไว้ในพระองค์ 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 30 ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงได้ถูกแยกออกด้วย ขณะที่พระองค์ถูกตรึงกางเขนนั้น ข้าพเจ้าก็ได้ร่วมตรึงไว้กับพระองค์ด้วย มีตัวอย่างหนึ่งในพันธสัญญาเดิม ที่สามารถช่วยเราเข้าใจในประเด็นนี้ คือ บนม่านที่กั้นที่บริสุทธิ์กับที่บริสุทธิ์สุดนั้น ได้ปักรูปคารูบีมไว้ เอ็กโซโดบทที่ 26 ข้อ 31 2 โครนิกาบทที่ 3 ข้อ 14 ถ้าว่าตามหนังสือยะเอสเคลบทที่ 1 ข้อ 10 และบทที่ 10 ข้อ 14 ให้เรามองเห็นว่าคารูบีมมีหน้าหนึ่งเป็นหน้าของมนุษย์ ซึ่งบ่งบอกว่ามนุษย์เป็นศีรษะของสิ่งสารพัดที่ถูกสร้างตามธรรมชาติ บทเพลงสรรเสริญบทที่ 8 ข้อ 4 ถึง 8 ในพันธสัญญาเดิมนั้น พระเจ้าทรงประทับอยู่ภายในม่าน ส่วนมนุษย์อยู่ภายนอกม่าน มนุษย์สามารถมองเห็นม่านนั้น แต่ไม่สามารถมองเห็นข้างในม่าน ซึ่งม่านนั้นเป็นสัญลักษณ์เล็งถึงเนื้อหนังขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เฮบรายบทที่ 10 ข้อ 20 ดังนั้นในหนังสือกิตติคุณ มนุษย์จึงสามารถมองเห็นลักษณะทางภายนอกขององค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น พวกเขาไม่สามารถมองเห็นพระเจ้าที่อาศัยอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า เว้นแต่พระเจ้าจะทรงเปิดเผยให้ มัทธิวบทที่ 16 ข้อ 16 ถึง 17 แต่ว่าองค์พระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนม์ พระเจ้าจึงทำให้ม่านในพระวิหารแยกออกจากกัน ตั้งแต่บนจรดล่าง มัทธิวบทที่ 27 ข้อ 51 เพื่อให้มนุษย์สามารถมองเห็นที่บริสุทธิ์สุดนั้น ด้วยเหตุนี้หลังจากองค์พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์แล้ว พระเจ้าจึงไม่ทรงปิดซ่อนพระองค์เองภายในม่านอีก แต่พระองค์ทรงหาวิธีที่จะเปิดเผยพระองค์เองออกมา 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อ 7 ถึง 10 บัดนี้เราจะถามว่าขณะที่ม่านขาดออกจากกันนั้น คารูบีมจะเป็นอย่างไร จริงอยู่พระเจ้าทรงฉีกม่านให้ขาดออกจากกันเท่านั้น แต่คารูบีมนั้นได้ปักอยู่บนม่าน และได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับม่านนั้น ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ว่าม่านถูกฉีกขาดออกจากกัน แต่คารูบีมยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้เมื่อม่านนั้นขาดออกจากกัน คารูบีมนั้นก็ขาดออกจากกันด้วย ในสายพระเนตรของพระเจ้านั้น เมื่อองค์พระเยซูเจ้าทรงตาย สิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างทั้งปวงก็ได้ตายด้วยเช่นกัน พี่น้องทั้งหลาย เช่นนั้นท่านก็ได้ตายต่อกฎบัญญัติแล้วโดยพระกายของพระคริสต์ โรมบทที่ 7 ข้อ 4 สามีของหญิงคนแรกนั้น อาจจะเป็นคนแข็งแรงและสมบูรณ์ แต่บัดนี้เธอได้ตายเสียแล้ว ถึงแม้ว่าสามีคนนั้นสามารถกระทำตามความเห็นชอบของตนเอง และได้มีข้อเรียกร้องมากมายต่อเธอ แต่ว่าข้อเรียกร้องเหล่านี้ก็ไม่กระทบกระเทือนเธออีกต่อไป เพราะความตายได้ทำให้เธอหลุดพ้นจากข้อเรียกร้องทุกอย่างของสามี ขณะที่องค์พระเยซูเจ้าได้ตายนั้น เราก็ได้อยู่ในพระองค์ ดังนั้นการตายที่ครอบคลุมสรรพสิ่งของพระองค์ ได้ทำให้เราหลุดพ้นจากกฎบัญญัติเป็นนิจ เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราไม่ได้คงอยู่ในอุโมงค์ วันที่3พระองค์ทรงเป็นขึ้นจากตาย เนื่องจากเรายังคงอยู่ในพระองค์ ดังนั้นเราจึงร่วมเป็นขึ้นกับพระองค์ด้วย พระกายขององค์พระเยซูเจ้าไม่เพียงแสดงถึงการตายเท่านั้น แต่ยังได้แสดงถึงการเป็นขึ้นอีกด้วย เพราะว่าการเป็นขึ้นของพระองค์ก็คือร่างกายเป็นขึ้น ดังนั้นโดยพระกายของพระคริสต์ไม่เพียงตายต่อกฎบัญญัติ ยิ่งกว่านั้นยังมีชีวิตอยู่ต่อพระเจ้าอีกด้วย การที่พระเจ้าทรงให้เราเข้าสนิทกับพระคริสต์นั้น ไม่เพียงมีพระประสงค์ในด้านลบเท่านั้น แต่ยังมีพระประสงค์ในด้านบวกที่สง่าราศีด้วย เพื่อท่านจะได้เข้าสนิทผูกพันกับผู้อื่น โรมบทที่7ข้อ4ความตายได้สิ้นสุดความสัมพันธ์กับสามีเก่า ด้วยเหตุนี้หญิงคนนั้น ซึ่งเดิมสามีเก่าของเธอได้มีข้อเรียกร้องต่างๆต่อเธออยู่ตลอด โดยไม่ยอมช่วยเหลือเธอเลยแม้แต่น้อย จนทำให้เธอตกอยู่ในสภาพการที่สิ้นหวัง แต่บัดนี้เธออิสระแล้ว เธอสามารถแต่งงานกับชายอีกคนหนึ่ง ถึงแม้พระองค์จะทรงมีข้อเรียกร้องต่อเธอเช่นกัน แต่พระองค์ทรงอยู่ภายในเธอ เป็นกำลังที่จะปฏิบัติตามข้อเรียกร้องทุกอย่างของพระองค์เอง ผลของการเข้าสนิทใหม่นี้คืออะไร เพื่อเราทั้งหลายจะได้เกิดผลถวายแด่พระเจ้า ข้อ 4 หญิงคนบาปและโง่เขลานั้นได้ตายแล้ว โดยพระกายของพระคริสต์ และโดยที่เธอได้เข้าสนิทในการตายของพระองค์ ด้วยเหตุนี้เธอก็ได้เข้าสนิทกับการเป็นขึ้นของพระองค์ด้วย และเธอก็สามารถเกิดผลถวายแด่พระเจ้า โดยฤทธิเดชของชีวิตที่เป็นขึ้น ฤทธิเดชแห่งการเสด็จสู่สวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ได้เพิ่มกำลังอยู่ภายในเธอ ทำให้เธอสามารถตอบสนองข้อเรียกร้องที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าที่มีต่อเธอนั้น กฎบัญญัติของพระเจ้าไม่ได้ถูกขจัดออกไป แต่กลับถูกทำให้สำเร็จเป็นจริง เพราะว่าบัดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นขึ้น ได้ทรงดำเนินออกซึ่งชีวิตของพระองค์เองจากภายในเธอ และชีวิตของพระองค์นั้นทรงเป็นที่ชอบพระทัยของพระบิดาชั่วนิรันดร์ หญิงคนหนึ่งเมื่อแต่งงานแล้ว เธอจะเป็นอย่างไร เธอจะไม่ใช้นามสกุลของเธออีกต่อไป แต่จะใช้นามสกุลของสามี เธอไม่เพียงมีส่วนในนามสกุลของสามีเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นยังมีส่วนในมรดกของสามีด้วย เราทั้งหลายเข้าสนิทกับพระคริสต์ก็เป็นเช่นนี้ ทันทีที่เราเป็นของพระองค์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของพระองค์ก็จะกลายเป็นของเราด้วย เนื่องจากเราสามารถใช้สอยความอุดมสมบูรณ์ อันหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ ดังนั้นเราจึงมีกำลังที่เพียงพอในการตอบสนองต่อข้อเรียกร้องทั้งสิ้นของพระองค์